สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชค456ค่ะ วันนี้แอดมานำเสนอแนวทางของปากแดงศักดิ์สิทธิ์นะคะ งวดประจำวันที่ 16 เมษายน 2568 ค่ะ สูตรลับศักดิ์สิทธิ์ 3 ตัวตรงนี้มี 457 ค่ะ เจ้าแม่สีเกตงวดนี้เด่น 157 ค่ะ ให้เด่นที่ 5 นะคะ 50 54 58 ค่ะ สูตรลับศักดิ์สิทธิ์แอดจะจับเป็นติดที่ 3 ตัวบนงวดที่แล้วให้ 369 นะคะ ออก 6 8 7 6 ติดทั้งบนทั้งล่างเลย ยึดให้ติดที่มาที่หลักร้อยบน งวดนี้ จดไว้เรียบร้อยนะคะ 457 ค่ะ ไปต่อในเล่มกันเลย ประทับทรง ประทับทรงชุดรางวัลที่ 1 สลับกันมี 1 2 1 7 5 2 5 7 5 4 ค่ะ 2 ตัวเต็ง 1 1 2 เต็งรอง 7 4 ปากแดงศักดิ์สิทธิ์ให้เด่นที่ 1 ด้วยนะงวดนี้ มี 1 1 1 3 1 4 1 6 1 8 ค่ะ งวดที่แล้วให้เด่นที่ 0 นะคะ ไม่เข้านะคะ ชอบมากเลยตัวเลขใหญ่ๆ ชุดพิเศษ 3 ตัวค่ะ มี 371 374 278 อีกหน้าหนึ่งข้อมูลล่างค่ะ งวดนี้ ให้เด่นที่ 4 นะ 42 45 46 48 49 งวดที่แล้วให้เด่นที่ 3 ข้อมูลล่าง ให้ 63 ออก 36 ค่ะ เข้านะคะล่างนะ จอมบูอิทธิฤทธิ์นครนายก 157 15 19 55 59 75 งวดที่แล้วก็ติดที่2ตัวล่าง63นะคะ ออก36ตัวกลับ โดนกล้อง ต้องขออภัยค่ะ เริ่มเร่งให้เสร็จแล้ว จะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะวันงวดนี้ อยู่บ้านนอก จะมีเสียงนกเสียงไก่เสียง ชูชกเรียกทรัพย์ค่ะ1กับ5 10 19 50 59ล่างให้4กับ7ค่ะ46 49 76 79ค่ะ งวดที่แล้วชูชกเรียกทรัพย์ให้บนออกล่างให้ล่างออกบนด้วยแฮะ บนให้63ออกล่างเนาะ ล่างก็มีติด3นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ทีเด็ดแจ็คพอต เด่น1 13 19ค่ะ ลมก็ทั้งหน้าบ้านทั้งหลังบ้านเลย งวดที่แล้วแจ็คพอตให้0ไม่เข้าเด้อ หน้าหนึ่งหนุ่มสกล ฟันธงบน4 3 5 0ล่างให้1 1รอง4 7 8ลอยลมบน2ตัวมา1ตัวเด็ดขาด4กับ5อีกหน้าหนึ่งค่ะ เจ๊แดงองครักษ์ เด่น4กับ5 9ชุดพิเศษค่ะ มี40 43 45 48 50 53 55 58 59เลือกแล้ว2ชุด43 58ค่ะ เจ๊แดง อีกหน้าหนึ่งแอดแชมป์ปักหลัก เด่นบน5กับ8นะคะหลักหน่วยบน1 2 5 8ค่ะงวดนี้ งวดที่แล้วให้3 4 6ไม่เข้านะคะหน่วยบนนะ สรุปจากทีมงานเงินล้านฟันธง8ชุดเดียว58ทำฤาษี ล่าง2ตัวมา1ตัวให้1กับ4ค่ะงวดนี้ งวดที่แล้วให้3กับ9นะจ๊ะ มาที่3นะคะล่างนะ งวดนี้1กับ4ค่ะ จะติดทั้งบนไหมจะติดล่างไหม1ถ้ามี1คือ1อะไร1 2 1 3 1 6 1 8 1 9ถ้า4 4 2 4 3 4 6 4 8 4 9ค่ะ วงกลมเด่นสุด1 2 1 6 4 6ค่ะ3ตัวตรงนี้3ชุดเด่นตรงนี้ ท้ายปกปากแดงศักดิ์สิทธิ์ตัวเลขเยอะอยู่ท้ายเล่มเขาก็ได้ อาจารย์หนู งวดนี้ค่ะเด่นสุด2ตัวบนให้1นะอาจารย์หนูก็ให้1นะคะมี1 3 1 7 4 3 4 8นะคะ เต็งโต๊ด0 1 3 9 4 3 5 4 8ล่างอาจารย์หนูให้0กับ6นะคะมี0 4 0 7 6 4 6 7ค่ะ ตรงเป้าแม่นจริง มาตัวสุดเฮง1กับ5นะคะซุปเปอร์เจ๋ง เดี๋ยวแอดเทียบก่อน ไม่ค่อยใส่ใจซุปเปอร์เจ๋ง ให้3กับ9งวดที่แล้ว3มาติดที่ล่างนะคะซุปเปอร์เจ๋งนะ2ตัว งวดนี้ให้1กับ5 1ค่อนข้างที่จะเด่นมากเลย พอนครนายกค่ะรางวัลบน มี4 1 4 3 4 6 4 8บนให้4กับ7เหมือนกันค่ะล่าง มี1กับ8อีกแล้ว1ค่อนข้างที่จะมาเยอะมากมี1 1ด้วยนะ1 2 1 6 1 5 1 9ค่ะฮวงจุ้ย ชุด2ตัว1 2 4 5ตัวเด่น ตัวเด่นเข้า3กับ6ล่างเลยงวดที่แล้ว ดูคมชัดอาจารย์ธนิน ประมาณนี้ค่ะ นี่ก็มี1ติดมาด้วยค่ะ เด่นตัวเด่นนะคะ นึกว่า1จะมาจริงๆไหม จบการบรรยายปากแดงศักดิ์สิทธิ์งวดนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ